แบบทาบทามบ้างไหมคะ
คือ เวลาเจอพี่ๆที่เรารู้จักกันมาแบบ20กว่าปีอย่างเงี้ยผมอยู่วงการมา27ปีเนี่ยเขาก็มีชวนเนี่ยผมบอกผมไม่พร้อม ผมไปทำแล้วผมถามหน่อยผมจะต้องรับผิดชอบหนึ่งคืองานของผมเองซึ่งตอนนี้มี4เรื่อง แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าจะเปิดอีกเรื่องนึง นะครับเป็น5เรื่องแล้วก็เดี๋ยวจะไล่ปิดเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ทยอยทยอยมาอีกเดือน2เดือนเสร็จคราวนี้เนี่ยผมต้องรับผิดชอบลูกผมอีกครอบครัวผมอีกแล้วผมจะต้องไปดูแลงานตรงนี้อีกคือตอนเนี้ยผมบอกตรงว่าคือถ้าผมเป็นละครที่นั่งคุยกันเฉยๆในห้องแอร์อย่างเงี้ยมาเหอะ ได้หมดแต่คราวนี้มันไม่ใช่คือถ้าผมจะเล่นอย่างนั้นมันอาจจะไม่ได้มีการแสดงอะไรมากเราถึงอยากจะเล่นแอคชั่นมากกว่า
เหมือนมันไม่ใช่ทางถนัดของเราด้วยใช่ไหมคะไม่ใช่ทางถนัด
อะไรนะครับ คืออะไรนะ
ไม่ใช่ทางถนัดของเรา
คือผมว่าผมได้จะถนัดที่สุดนะฮะเพราะว่าผมอยู่มา27ปีผมเห็นทุกอย่างในโลกนี้ตั้งแต่คนที่ก้าวเข้ามาวงการจนถึงตอนนี้เป็นผู้กำกับดังใหญ่โตจนถึงเป็นเจ้าของธุรกิจผมน่าจะถนัดที่สุดแต่ผมไม่มีเวลา เพราะนั้นนะฮะเวลามันต้องไปหมกมุ่นน่ะคุณปล่อยให้คนอื่นไปทำงานแทนคุณไปดูแลเงินแทนคุณคุณไม่เข้าไปผมว่าทุกอย่างมันก็รั่วไหล นะครับแล้วตอนนี้ลูกผม2คนเล็กๆเมียผมไปดูแลแทนแล้วใครจะดูลูกผม คือคุณต้องเอาสักอย่างหนึ่งระหว่างแบบ ความที่เขาพูดกันว่าเป็นผู้จัด หรือความเป็นนักแสดงที่ยังมีงานต่อเนื่องหรือความเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีแต่ถ้าคุณอยากได้ทั้งหมดผมเชื่อว่าไม่ดีมันต้องมีบางอย่างไม่ดีสักอย่าง